Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้ววันเสาร์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur นะครับเสาร์นี้ยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะครับฟรีแลนซ์เงินล้านของคุณนวพันธ์ปิยวรรณกร ก็เป็นหนังสือที่เขาสอนการเป็นฟรีแลนซ์นะครับซึ่งผมคิดว่ามีหลาย ๆ เรื่องเนี่ยใกล้เคียงกับความเป็นผู้ประกอบการวันหยุด จริง ๆ ความเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยก็เป็นลักษณะหนึ่งของฟรีแลนซ์เหมือนกัน คือเรามารับงานเอง เรามาเป็นผู้ประกอบการเอง แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนฟรีแลนซ์บางประเภท เช่น คนที่เขาเป็นฟรีแลนซ์ full time อะ full time คือทำเต็มเวลาเขาไม่ได้มีอีกอาชีพหนึ่ง แต่ผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยมันคือทำเสริม คือมีอาชีพหลักอยู่แล้ว แล้วก็เสาร์อาทิตย์หรือว่าตอนเย็นๆเนี่ยก็มาทำอาชีพที่2นะเป็นรายได้เสริม เพราะนั้นหลายๆเรื่องเนี่ยใกล้เคียงหลาย ๆ เรื่องอาจจะมีความไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่ผมก็จะพยายามดึงเอาเรื่องที่ใกล้เคียง หรือมีประโยชน์กับผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวข้องกับการจัดการโครงการต่างๆ หรืองานต่างๆ จ็อบต่างๆ ที่เข้ามา อันแรกเนี่ยในหนังสือเขาพูดถึงการคุยงาน คุยงานคืออะไรนะ คุยงานคืออันนี้ต้องพูดก่อน มันเป็นบางประเภทนะ ผู้ประกอบการวันหยุดที่ทำก๋วยเตี๋ยวขายเนี่ย มันคงไม่ต้องคุยงานน่ะมาถึงก็สั่งกี่ชามกี่ชามก็ทำแล้วก็ ให้ไรเดอร์ไปส่งอย่างเงี้ยมันคงไม่ต้องคุย แต่ว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดในเชิงเป็นที่ปรึกษา หรืองานโปรเจกต์ งานเป็นรับเขียนแบบบ้านอะไรเงี้ยพวกนี้อาจจะมีจังหวะที่ต้องมานั่งพูดคุยกันว่าคุณต้องการอะไรแบบไหนยังไงเนาะ ก็พูดถึงมุมนั้นก่อนแล้วกันนะครับ การคุยงานเนี่ยอันแรกก็ต้องตั้งคำถามให้เป็น เพราะนั้นเนี่ยคุณไปถึงเนี่ยลูกค้าบอกขอคุยงานหน่อย หรือตัวคุณเองขอลูกค้าคุยงานหน่อยเพื่อจะได้เข้าใจเนี่ย แต่คุณไม่มีคำถามไปลูกค้าเขาไม่รู้จะตอบอะไรไง ถามว่าแล้วเราจะตั้งคำถามเป็นได้ยังไง จริง ๆ แล้วไปศึกษาจากคนที่เขาเคยทำงานนี้มาก่อนก็ได้ ว่าเออเนี่ยผมจะไปคุยกับลูกค้าเนี่ยคำถามอะไรที่ผมควรจะถามบ้าง ที่ผมควรจะต้องรู้บ้างนะครับ อันที่ 2 คือจดบันทึกเสมอ อย่าไปใช้ความจำนะบางทีลูกค้าเขาพูดแล้วเราจำเอาบางทีจำผิดจำถูก แล้วเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยทะเลาะกันอีกนะว่าไอ้ที่คุณคุยอ่ะ คุณคุยอีกแบบนึงบอกไม่ใช่ ผมคุยอีกแบบนึงกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วมันก็เถียงกันไม่จบนะ เพราะมันเป็นอดีตแล้วไม่มีใครบันทึกอะไรไว้ ถ้าจะให้ดีเนี่ยจดบันทึก แล้วจะดีกว่านั้นนะ ส่งสรุปที่คุยอ่ะ บอกว่าที่เราคุยกันสรุปนะ 1 2 3 4 5 ถ้าเป็นเคลียร์แบบนี้ต่อไปเนี่ยสมมุติว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลืมเนี่ยเรายัง refer ได้ถึงอีเมล ที่เราเคยเขียนสรุปกันว่าเฮ้ยตรงนี้มันทำอันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ได้อยู่ใน scope นะครับ สุดท้ายเนี่ยมันต้องคุย เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่คุยเนี่ยเราจะประเมินค่าใช้จ่ายไม่ได้นะ เพราะว่า scope เล็ก scope ใหญ่มันไม่เหมือนกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องโจทย์สำคัญก็คือกรอบเวลา งานที่มันเป็นโปรเจกต์สมมุติเขาอยากให้ เราไปเขียนแผนธุรกิจให้เขาหรือว่าไปเป็นที่ปรึกษาโครงการนั้นโครงการนี้เนี่ย คุณจะต้องมีนอกจาก budget ที่จะบอกว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณจะต้องบอกด้วยว่ามันใช้เวลานานแค่ไหน เพราะฉะนั้นตัวเองอีกเหมือนกันครับ ที่เราเป็นผู้ประกอบการวันหยุดก็ต้องรู้จักการประมาณเวลานะ ประมาณเวลาว่า อันนี้ 6 เดือนอันนี้ปีหนึ่งอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังไม่รู้เนี่ย ผมเชื่อว่าเราคงต้องไปศึกษาก่อน ศึกษาก่อนกับใครกับคนที่ มีประสบการณ์ในเรื่องนั้น แน่นอนไอ้เคสแบบนี้คงไม่ได้เกิดขึ้นกับเราที่แรกหรอกนะครับ มีคนเคยรับงานประมาณนี้อยู่เนี่ยลองไปพูดคุยถ้ามีคนรู้จัก ถ้าไม่รู้จักเนี่ยผมเชียร์เองนะนี่ผมพูดต่อเองนะ ประมาณให้ยาวกว่าที่คุณคิดสักนิดนึงเพราะว่าคุณไม่มีประสบการณ์เนี่ยคุณจะไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้าง ถ้าคุณประมาณเวลาโอ้ยสัปดาห์เดียวเสร็จอย่างเงี้ยคุณจะเหนื่อยมาก อย่าลืม ผู้ประกอบการวันหยุดความยากคือเรามีเวลาทำแค่วันเสาร์อาทิตย์ เราไม่ได้มีเวลาทำแบบจันทร์ถึงอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคิดว่าสัปดาห์นึงมันนานใช่แต่ว่า 5 วันเนี่ยคุณทำงานประจำแล้วผมก็เคยพูดไปแล้วว่าไม่สนับสนุนให้เอา ระยะเวลางานประจำเนี่ยมาทำงานส่วนตัว ซึ่งทำแบบนั้นเนี่ยงานประจำคุณก็จะเละ แล้วเจ้านายจ้างเขาไม่ชอบหรอกที่คุณเอางานส่วนตัวไปทำแล้วคุณก็จะพังทั้ง2งานนะครับ เพราะฉะนั้น ประมาณการให้ยาวหน่อย แต่ว่าคุณก็ถ้าคุณโมอาจารย์เขาบอกให้นะยาวงั้นยาวบอกว่ายาวไปเลย 2 ปีอะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณยาวเวอร์เนี่ยลูกค้าเขาก็ไม่มาหาคุณอ่ะ ก็ต้องอยู่ในระดับที่รับได้นะครับ ระดับที่รับได้ก็คือมันก็ต้องไม่ยาวมากจนเกินไป แต่ที่สำคัญที่สุดทั้งหมดทั้งปวงนะ คุณต้องส่งมอบตามกำหนดเวลานะ ไม่ใช่แบบเห็นว่าเขาเป็นลูกค้าเข้ามาแล้วนี่ไม่ใช่งานประจำฉันอยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคนก็จะหนีคุณ เขาจะรู้เลยคุณเชื่อถือไม่ได้ บอกวันศุกร์ ไม่เคยส่ง บอกวันเสาร์ไม่เคยมา เลื่อนแล้วเลื่อนอีก 3 รอบ 4 รอบเขาไม่ประทับใจเขาก็จ้างคนทีเดียวนะครับ แล้วไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะ ไอโอกาสที่เขาจะไปบอกต่อให้คนอื่นจ้างคุณเนี่ยไม่มีทางบอกเฮ้ยอย่าไปจ้างนะเว้ยเจ้าเนี้ยสมมติเขามีคนถามบอกเอ้ยมีใครแนะนำว่ารู้จักเจ้าหนึ่งแต่ไม่อยากแนะนำเลยว่ะช้าเลทไม่รักษาคำพูดอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นผู้ประกอบการวันหยุดที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณประมาณอะไรก็ตามแล้วคุณต้องรักษาเวลาให้ได้ แล้วคุณภาพด้วยนะไม่ใช่ส่งทันจริงๆ แต่ช่วยๆอย่างนั้นไม่ได้นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นโครงการใหญ่ทำยังไง เช่นเราได้โปรเจกต์ใหญ่มาแล้วต้องใช้เวลาเป็นปีเลยกว่าจะเสร็จ ข้อดีนะมันก็คือเราก็ มีงานทำอ่ะพูดง่ายๆว่ามีรายได้เข้ามาตลอดนะครับทั้งปีเนี่ยรับโปรเจกต์นี้ก็เต็มมือแล้ว ให้แบ่งเป้าหมายออกเป็นระยะครับเขาเรียกเป็น milestone นะครับ ถ้ามันยาวมากต้องบอกเลยว่าภายใน 1 เดือนอะไรจะเสร็จ 2 เดือนจะเสร็จอะไร 3 เดือนจะเสร็จอะไรบอก ไม่ได้แบบแปลว่าต้องทุกเดือนนะครับ แต่ว่าเป็น milestone หลักๆ ว่าคุณจะทำอะไรเมื่อไหร่ แล้วเสร็จจะส่งเขาเมื่อไหร่ปุ๊บปกติเนี่ยโครงการยาวๆหลายๆโครงการเนี่ยก็จะจ่ายเงินเป็นงวดๆเหมือนกัน นึกถึงสร้างบ้าน แต่เราไม่ได้เป็นผู้ประกอบการวันหยุดในการสร้างบ้านนะ เพราะว่าโอกาสที่จะทำคนเดียวลำบากแล้วสร้างบ้านมันก็ต้องมีเงินทุนเนี่ยอาจจะไม่เข้าข่ายผู้ประกอบการวันหยุดแต่นึกถึงเป็นตัวอย่างว่า เขาจะไม่ให้เงินเรามันทั้งก้อนตั้งแต่แรกครับ เพราะเขารู้ว่าผู้รับเหมาเนี่ยเวลาได้เงินไปเนี่ยถ้าเกิดบริหารจัดการเงินไม่ดีเนี่ย ทำไม่ได้หนีเลยไงหนีงาน เพราะนั้นเนี่ยเขาจะให้เป็นงวดๆว่าคุณทำฐานรากเสร็จตอกเสาเข็มเสร็จจ่ายงวด 1 งวด 2 งวด 3 เพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยถ้าเป็นโปรเจกต์ไม่ได้เป็นสร้างบ้านเถอะเป็นโปรเจกต์ consult เนี่ยคุณส่ง preliminary report ไปแล้วเนี่ยคุณควรจะได้รับเงินกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์คุยกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเขียนอะไรละเอียดยังไงก็ตามเนี่ยมันจะมีเรื่องที่มันคาดไม่ถึงเสมอ พอคาดไม่ถึงเนี่ยบางทีลูกค้าก็อาจจะมีการขอเพิ่มขอลด ต่อรองนิดเล็ก ๆ น้อยๆนะเช่นทำอันนี้เพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ย จริงๆมันมีเขาเรียกว่าเส้นมันบางขีดอยู่เหมือนกัน ในหนังสือครับเขาบอกว่าผ่อนปรนในส่วนที่ทำได้ และยืนหยัดในส่วนที่จะไม่ทำให้เราตกอยู่ในภาวะเสียเปรียบหรือเสี่ยงต่อการทำงานฟรี คือเพิ่มอะถ้ามันนิดๆหน่อยๆแล้วคุณไปคิดเงินเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเพิ่มนิดเดียวเอง แต่ว่าถ้าคุณ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีข้อจำกัดเลยอะแล้วลูกค้าบางรายต้องบอกว่าบางรายเนี่ยมันเพิ่ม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 จนกลายเป็นว่าส่วนเพิ่มเนี่ยมากกว่าส่วนหลักแล้วอะ แต่คุณไม่คิดเงินเนี่ยคุณก็เจ๊งอะเอาบอกตรงคุณก็เจ๊ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่มีใครมาบอกได้ว่าเพิ่มตรงไหนที่คุณคิดว่าต้องเก็บเงินแล้วหรือไม่เก็บเงินนะคุณลองคิดว่า มันมีความยืดหยุ่นได้ระดับหนึ่งยืดหยุ่นนะดีนะครับ หมายถึงว่าเพิ่มแล้วไม่ได้คิดเงินอะไรมากมายเพิ่มอยู่นิดเดียวเนี่ย คุณไม่คิดเงินเนี่ยประทับใจนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้โหบริการดีว่ะแต่ถ้าเกิดลูกค้าบางรายมันเอาเปรียบเราเหมือนกับเพิ่มมา 50-60%แล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องหยุดแล้วก็บอกเขาบอกว่าอูพี่ถ้าเกิดพี่ scope ไปประมาณนี้ผมจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเยอะเกินถ้าพี่เพิ่มนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมยินดีนะแต่พอมาถึงจุดนี้เนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตเก็บเงินเพิ่มในมูลค่าเท่านี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะยินดีนะครับ เพราะเขารู้ว่าถ้า scope มันเปลี่ยนเยอะขนาดนี้ เขายินดีที่จะจ่ายเงินให้เราเพิ่ม ผมอะในส่วนตัวเคยเจอประสบการณ์แย่ๆเหมือนกันคนทำเว็บไซต์ ทำเว็บปุ๊บ เขาจริงๆมันเสร็จแล้วนะมันเสร็จแล้วแหละซึ่งผมก็โอเคมันก็เสร็จผมก็จ่ายเงินให้เขาแล้วเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า มีอะไรบอกผมได้นะอะไรเงี้ยคราวนี้ผมเห็นมันสะกดผิดอ่ะ คือมันแค่สะกดผิดอ่ะซึ่งผมเชื่อว่าเข้าไปเปลี่ยนตัวสะกดอ่ะมันใช้เวลาไม่เยอะ ปรากฏว่าเขาเข้าไปเปลี่ยนครับ แล้วเขาวางบิลผมมาหลักพันน่ะผมตกใจอ่ะผมบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบมันเยอะขนาดนี้มันแค่เปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันยากนู่นนี่นั่นไม่ได้ต้องคิด คือสุดท้ายผมจ่ายนะ แล้วแต่ผมเลิกเลยนะคนนี้คือแบบโอเคจบเลยอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆผมมีโปรเจกต์ทำอะไรเยอะเยอะมากๆเลยครับแล้วเพื่อนผมเนี่ยมีคนถามผมเยอะครับว่าอยากที่จะทำอันนั้นอันนี้ กับเงินหลักพันถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่เขาชาร์จผมมาคราวนั้นเนี่ยคือ มันทำให้เขาไม่ได้หายรายได้ผมว่าหลักแสนเลยแหละหรืออาจจะหลายแสนด้วยซ้ำถ้าเกิดพูดถึงรวมๆเพื่อนๆผมที่เขาอยากจะหาคนทำถามว่าคนนั้นทำได้ดีไหมผมว่าทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ คุณภาพไม่ใช่แย่นะแต่ว่ากับไอ้การคิดแบบเนี้ย ผมไม่ได้บอกว่าถ้างั้นเนี่ยผมจะเพิ่ม ไปแบบมหาศาลทำเว็บใหม่อีกเว็บนึงแล้วให้เขาทำให้ฟรีไม่ใช่ แต่นึกออกไหมแก้คำผิดอ่ะ มันไม่ใช่ประเด็นที่ผมคิดว่า มันควรจะต้องชาร์จเงินขนาดนั้น ถ้าอยากจะชาร์จจริงๆก็ได้นะ แต่ว่าไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือ dilemma หรือว่าเป็น question mark แล้วกันนะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องดูนะครับว่าตรงไหนที่เหมาะสม อ่ะมาอีกเรื่องนึงคือการตั้งราคาครับ เราอยากที่จะขายของนะเราจะตั้งราคายังไง หรือเรามีบริการโดยเฉพาะบริการเนี่ยตัวยากนะ ขายของมันพอจะเห็นราคาตลาดอยู่ เช่นจะขายก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่เนี่ย เราก็เห็นอยู่อ่ะเขาขายประมาณไหนอ่ะนะครับ แน่นอนมันอาจจะไม่ต้องเท่าเขาเป๊ะแต่ว่า คนอื่นเขาขายชามละ 50 คุณขายชามละ 5,000 คุณก็ขายไม่ออกแค่นั้นเอง เพราะนั้นราคามันเป็นมาตรฐาน แต่ว่า service อ่ะ เช่นให้คำปรึกษาอย่างเงี้ย มัน scope มันไม่เหมือนกันเลยไง คุณจะไปถามคนเพื่อนคุณที่ให้คำปรึกษาก่อนหน้านั้นก็บอกไม่ได้นะ เพราะว่า มันคนละ scope คนละเรื่องเนี่ย ก็อย่างแรกคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณมีค่าแรงนะ คุณอย่าไปคิดว่าคุณทำแล้วคุณทำฟรีนะ เพราะว่าคุณต้องใช้ความรู้นะครับ หลายงานมีต้นทุนที่คุณต้องใช้นะครับ คุณต้องใช้ต้นทุนอะไรบ้าง คุณทำวิจัยผมยกตัวอย่างแล้วกันนะทำวิจัยก็มีต้นทุนนะครับ บางอย่างบางครั้งคุณก็ต้องไปจ้างคนมาแจกแบบสอบถามอย่างเงี้ย พวกนี้มันมีค่าจ้างนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ แล้วก็คุณก็ต้องรู้จุดคุ้มทุนด้วยว่า ถ้าเกิดต่ำกว่านี้คุณเจ๊งละนะครับ หลายๆ ครั้งถ้าเกิดเป็นงานที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยคุณก็จะเป็นลักษณะของการตีราคาเป็น ค่าเหนื่อยต่อชั่วโมงให้คำปรึกษาของคุณนะครับว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยคุณให้คำปรึกษาเนี่ยคุณคิดว่า ค่าเหนื่อยที่คุณคิดว่าคุ้มค่าเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เหมือนกับเวลาเราไปบรรยายเหมือนกันครับเขาก็จะมีอัตราให้การสอนนะซึ่ง บางที่เขาก็จะเป็นอัตราของเขา เขาก็จะเสนอเราว่าเขามีอัตราเท่านี้เรายินดีที่จะไปให้ความรู้ไปสอนไหม บางที่เขาก็ถามเรานะครับว่าถ้าจะเชิญไปสอนจะคิดค่าสอนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องนั่งคิดตั้งแต่แรกนะ ว่า rate ของเราอ่ะเป็นเท่าไหร่ที่เราคิดว่าเหมาะสมนะครับ คุณอาจจะมี rate ที่แตกต่างกันก็ได้นะครับสำหรับบางแห่งบางที่เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าต้องใช้ rate แบบเดียวกันทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าคุณก็ต้องอธิบายได้ด้วยนะว่าเหตุผลทำไมเป็นแบบนั้น เช่น คนเชิญสอนเราเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของภาษาอยู่ระดับหนึ่งเพราะนั้นในภาษาอังกฤษโดยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี rate ที่จะแพงกว่าภาษาไทยนะครับหรือสอนระยะเวลาต่างกันก็แน่นอนครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ คราวนี้เราอยากรู้ว่าเราจะใช้ปัจจัยอะไรมาเป็นตัวกำหนดนะครับ อันแรกคือกำไร ไปถึงเนี่ยเราคิดต้นทุนแล้วล่ะว่าต้นทุนเราประมาณนี้เราอยากได้กำไร 30%เนี่ยเราก็ add up เข้าไปนะกำไรก็จะ มีผลว่าคุณอยากได้กำไรมากน้อยแค่ไหนเนี่ยการตั้งราคามันก็ต้องสะท้อนถึงกำไร อันนี้พูดถึงโดยรวมของสินค้าด้วยก็ได้นะครับ คุณมีวัตถุดิบในการทำก๋วยเตี๋ยว1ชามเนี่ย คุณอยากได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์คุณก็ต้อง add เข้าไปนะครับ อันที่ 2 คือความต้องการตลาด ถ้าเรื่องนั้นคุณทำได้คนเดียวในประเทศไทยแน่นอนครับ อัตราคุณก็สูงได้ เพราะว่าเขาก็ต้องมาให้คุณทำแหละ เพราะคุณเก่งมากๆ หรือว่าคุณแบบให้ value เขาสูงมากอะแล้วมันไม่มีคนที่จะมาเป็นคู่แข่งคุณได้ ถ้าก๋วยเตี๋ยวชามนั้นเนี่ยคุณทำอร่อยที่สุดในประเทศไทย แน่นอนคนอื่นเขาขาย 50 คุณขาย100ก็ยังขายได้ เพราะว่าอะไร เพราะมันต้องมาซื้อของจากคุณนะครับ อันที่ 3 คือมาตรฐานทั่วไปของอุตสาหกรรม rate การบรรยายเนี่ยเราถึงแม้ว่ามันอาจจะ vary คือแตกต่าง แต่ว่ามันจะไม่แบบสุดโต่งหรือต่ำสุดๆ มันจะมีค่าช่วงของมันอยู่ว่าอัตรามันสักกี่บาทต่อชั่วโมงถึงกี่บาทต่อชั่วโมงเนี่ยโดยประมาณ ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็สืบไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เห็นอยู่ว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันที่ 4 คือความสามารถครับทักษะครับ คุณลองนึกภาพว่าคุณเป็นที่ปรึกษาที่เก่งมาก ไปถึงปุ๊บเนี่ยโอ้โหบริษัทที่จ้างคุณเป็นที่ปรึกษาในกำไรเพิ่ม 5 เท่า เพราะคุณเป็นคนที่เก่งมากๆ แน่นอนครับ อัตราค่าจ้างคุณก็จะสูงตาม เพราะมันเหมือนทุกวิชาชีพอะเหมือนงานประจำเหมือนกันน่ะคุณเป็น manager ที่เก่งมากเขาก็จะซื้อตัวกันแย่งตัวกันใช่ไหมนักฟุตบอลที่เก่งมากค่าจ้างก็จะแพงกว่านักฟุตบอลที่ no name หรือไม่เก่ง นอกจากทักษะแล้วเรื่องของประสบการณ์ก็เกี่ยวนะ คนที่มีประสบการณ์สูงเนี่ยคนก็จะเชื่อ แล้วก็เห็นประสบการณ์เขามีมูลค่าเขาก็จะจ่ายค่าจ้างหรือว่าอัตราที่มันสูงกว่าคนที่ประสบการณ์ยังน้อยอ่ะอันนี้บางคนบอกว่าแหมบางทีมันดูไม่แฟร์นะมันเกี่ยวอะไรกับประสบการณ์ บางอย่างประสบการณ์มันช่วยไง ถ้าประสบการณ์ไม่ได้ช่วยเนี่ย ค่าจ้างมันก็ไม่ได้ vary แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องความรู้เนี่ยต้องยอมรับว่าคนที่มีประสบการณ์สูงเนี่ยก็มักจะมีความรู้แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยได้ดีกว่า หรือให้คำแนะนำได้ดีกว่าคนที่ เพิ่งเรียนจบนะครับ อันถัดไปคือกลยุทธ์ทางธุรกิจ กลยุทธ์มันมาเกี่ยวอะไรกับ การตั้งราคา บางธุรกิจเนี่ยเราอาจจะใช้ราคาเป็นตัวนำเช่นอาจจะลดราคาเพื่อกระตุ้นทำให้คนอยากใช้ก่อน แล้วพออยากใช้แล้วเดี๋ยววันหลังใช้แล้วชอบเนี่ย เขาอยากมาใช้เรื่อยๆ แล้วราคาเนี่ยอาจจะปรับขึ้นมาเป็นปกติ คือมีโปรโมชั่นว่างั้นเถอะ ถ้าเกิดคุณซื้อตอนนี้เนี่ยลดราคาเท่านี้เพื่อให้คนได้ลอง นี่คือกลยุทธ์ หรือบางกลยุทธ์ตั้งใจตั้งราคาแพงเลยเพราะว่าต้องการให้ลูกค้ามองเราเนี่ยมีลักษณะของพรีเมียม โหถ้าใช้สินค้านี้หรือบริการอันนี้แล้วแปลว่าคนนี้ระดับ top ไว้นะ อันนี้ก็ใช้กลยุทธ์เป็นตัวนำราคานะครับ อีกอันนึงก็คือการให้บริการเนาะ คือบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะจ้างเราถ้าเกิดแบบ basic ก็เท่านี้แหละ แต่เผอิญเรามีบริการที่มันแบบ โหทำทุกอย่าง ให้เขาครบเป็นครบวงจรเลยอะยกตัวอย่าง สมมุติว่าบริษัทบัญชีจ้างทำบัญชีก็จะจ้าง rate ปกติใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ทำบัญชีอย่างเดียวนะ ผมรับปรึกษาให้คำปรึกษาเรื่องเกี่ยวข้องกับภาษีเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่น คือครบวงจรหมดเลย แน่นอนบริการแบบนี้มันเยอะขึ้นเนี่ย คุณก็ชาร์จราคาที่มันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ อันสุดท้ายที่เราต้องคำนึงก็คืออัตราสูงสุดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัตราที่เราสามารถชาร์จได้maximum เนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ หลายคนไม่กล้าที่จะชาร์จราคาแพง เพราะว่ากลัว บางทีอาย บางทีเริ่มรู้สึกว่า เอ้ยเขาจะจ้างเราเหรออะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยได้รายได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ เราสามารถที่จะพิจารณาศึกษาเรื่องนี้ได้ ยิ่งอยู่ในวงการมาสักระยะหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า เราน่าจะ บริหารจัดการเรื่องนี้ได้ดีนะครับ เรื่องการเปลี่ยนราคาเปลี่ยนค่าตอบแทนเนี่ยจริงๆสามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยคุณต้องคุยกันตั้งแต่แรกว่าถ้า scope เท่านี้แล้วมันมีเพิ่มคุณจะคิดอัตราชั่วโมงเท่าไหร่ในส่วนเพิ่ม ถ้าเราตกลงกันตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยปัญหามันจะไม่เกิด ถ้าอยู่ดีๆราคาเท่านี้แล้วอยู่ดีๆ คุณจะไปเปลี่ยนโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยลูกค้าไม่ชอบอยู่แล้วครับ แล้วเขาไม่ยอมด้วยนะ เพราะว่าเขาตกลงซื้อคุณหรือว่าให้คุณมาทำบริการเรื่องพวกนี้เนี่ย มันควรจะมีราคาที่ตามที่ตกลงกันไว้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวก็เขามีการบริหารจัดการว่าเราต้องมีการประมาณเวลาให้ได้นะฮะว่าเวลาเนี่ยจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วการคิด margin คือส่วนต่าง คือคุณรู้ต้นทุนคุณแล้วคุณบอกคุณใช้เวลาประมาณ 50 ชั่วโมงในการทำโปรเจกต์นี้ ชั่วโมงหนึ่งคุณคิดชั่วโมงละเท่าไหร่ก็ว่าไปคูณกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย คุณอาจจะมีกำไรเพิ่มเติมแต่อย่าเยอะมากถ้าเยอะมากคนก็ไม่สนใจคุณเขาบอกว่า บวกเพิ่มได้เนี่ยแต่ว่าอย่าบวกเกิน 25% 25% นี่ถือว่าเยอะละ แต่เขาก็บอกเขาก็โน้ตไว้นิดนึงว่า แต่มันก็แล้วแต่เรื่องอีกนะอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังถ้าคุณเป็นคนเดียวในประเทศที่ทำเรื่องนี้ได้เนี่ยอาจจะเกิน 25% ก็ได้ แต่สุดท้ายเนี่ยอย่าโลภครับ ถ้าเกิดแบบ คุณแบบโลภแล้วแบบทำแบบ เอาซะแบบโหแพงมากเนี่ยคนเขาก็ไม่สนใจคุณแล้วยิ่งฝีมือคุณยังไม่ค่อยเก่งด้วยนะ <laughs> ยิ่งโลภยิ่งเละนะคือแบบโอ้ราคาเท่านี้ทำไมฝีมือมันขนาดนี้นะครับ ลักษณะลูกค้าก็มีส่วนเหมือนกันนะมีส่วนเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็ไม่มีกำลังที่จะมาจ้างคุณในเลเวลแบบนี้ถ้าเกิดลูกค้าคุณเป็นบริษัทแบบโอ้โห มียอดขายเป็นแสนล้านเนี่ยไอ้เรื่องนั้นเรื่องราคาไม่ใช่เรื่องประเด็นเขาต้องการคุณภาพคุณอาจจะชาร์จราคาที่พรีเมียมได้ระดับหนึ่งแต่ว่าลูกค้าบางรายก็จะไม่ใช่ ลูกค้าที่มัน มีกำลังซื้อขนาดนั้นนั้นก็ต้องพิจารณาด้วยว่าคุณจะรับหรือไม่รับอย่างไรนะครับ เรื่องใบเสนอราคาเรื่องสัญญาการจ้างงานถ้ามันเป็นโปรเจกต์ที่มันมีมูลค่ามากพอเนี่ยมันควรจะต้องมีเอกสารพวกนี้นะครับใบเสนอราคาก็คือการบอกว่าฉันเนี่ย นำเสนอตาม scope แบบนี้เนี่ยฉันนำเสนอราคาเป็นแบบนี้แบบนี้เป็นหลักฐานส่งไปให้เขานะฮะ ส่วนสัญญาการจ้างเนี่ยถ้าไม่มีใครคุ้นเคยเลยนะ ถ้าแบบหมายถึงว่าไม่มี background ใดๆนะปรึกษากฎหมายนะครับหาคนที่มีความรู้กฎหมายมารีวิวแต่ปกติแล้วเนี่ยสัญญาก็จะมีเงื่อนไขการชำระเงิน จะให้มีมัดจำหรือไม่มีนะครับทำแล้ว ใครเป็นเจ้าของสิทธิ์ในงานนั้นนะครับ เงื่อนไขการดูแลงานต่อเนี่ยมีไหมต้องดูแลต่อสมมติทำซอฟต์แวร์ให้เขาเนี่ยต้องดูแลต่อกี่ปียังไงนะครับ อันสุดท้ายที่จะเป็นเรื่องนี้นะครับซึ่งวันนี้จะได้จบในส่วนนี้ก็คือว่ามันมีตัวอย่างของการตั้งราคาที่ถูกไปนะถูกไปเราก็ อาจจะลูกค้าชอบแหละแต่ว่าตัวเราอ่ะมันเหนื่อยฟรีอ่ะพูดง่ายๆทำแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตั้งราคาสูงไป ลูกค้าหนี แล้วเขาก็บอกให้คนอื่นไม่ต้องมาหาเราเราก็เอ๊ะทำไมไม่ค่อยมีลูกค้าเลยวะนะครับ ก็ต้องหาจุดพอเหมาะจุดสมดุลนะครับ ก็วันนี้คงประมาณนี้ครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเช่นเดียวกันถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดนะครับหนังสือคือฟรีแลนซ์เงินล้านนะครับ ของคุณนวพันธ์ปิยวรรณกรก็ลองไปหาอ่านกันได้น่าจะมีจำหน่ายอยู่นะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.